สวัสดีครับพี่แจ๊ค
สวัสดีค่ะ
วันนี้กำลังตัดผมให้ใครเอ่
วันนี้ ให้กับพี่ไม้น้องไม้พี่รัฐค่ะ
ย อ๋อครับผม
ตัดผมวันนี้นะ ก็อยากฝากบอกเพื่อนๆว่า ติดตามเป็นแฟนคลับน้องไม้ด้วยนะคะ หลังจากที่รากบุญรากบุญอวสานไปแล้วนะคะ <laughs> ก็ติดตามผลงานตลอด วันนั้นเพื่อนๆใน Socialcam คงเห็นแล้วนะคะ ว่าที่น้องไม้ไปทำอ่ะ อันนี้พี่แจ็คเป็นแฟนคลับไม้เหมือนกัน แอบเป็นเงียบๆแต่น้องไม่รู้ตัว
จริงเหรอ
แชร์จริงวันนั้นเห็นหนูนั่งคุยกับคุณยาย พี่กลับไปบ้านตีสองพี่ไปดูใน Socialcam ร้องไห้
เราร้องไห้เลยเหรอ
น้ำตาพี่ซึม เพราะคุณยายคนนั้นพี่เห็นมาแล้วแต่พี่ไม่มีปัญญาช่วยเขา
อ๋อ
เห็นก่อนหน้านั้นแล้วไม่มีปัญญาช่วยเขา
อืม
แล้วก็พอดีไม้ไปเห็น
อืม
ตอนนี้คุณยายที่น้องไม้ไปเห็นนั้นน่ะ คุณน้องไม้ได้ช่วยเหลือไปแล้วเนาะ
อยู่บ้านบางแค
ส่งไปไหนนะ
บ้านบางแค
บ้านบางแค ถ้าพี่แก่ไปอย่าไปพี่ไปไว้นะ <laughs> พี่ก็เออเดี๋ยวพี่ก็ฝากบอกไม้ก็แล้วกันว่าเออถ้าว่าแก่มาอย่าไปไว้เลยเอาไปไว้ตามกองถ่ายตอนกองอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
พี่อยู่เนี่ยดีแล้ว
<laughs> เพราะเป็นคนชอบเมาส์อยู่บ้านบางแค
อ่า
ไปแรกๆสามเดือนจะสนุกกับอยู่บ้านบางแค เพราะว่าแรกๆสามเดือนน่ะจะไปเล่าประวัติชีวิตตัวเอง
อืม
ฉันเคยเป็นอย่างนั้น ฉันเคยเป็นอย่างนี้มาก่อน หลังจากนั้นประวัติชีวิตก็จบหมดก็เหงา เคยมีคนไปอย่างเงี้ย แรกๆไปสนุกมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไปฟังชีวิตคนอื่นเขา
เออไปฟังชีวิตคนอื่นนะคะ ไปเล่าเล่าเล่าเสร็จของเราไม่สนละเหงา มีหลายคนเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็คุณยายที่น้องไม้ได้ช่วยเหลือค่ะ ที่เออที่ได้ไปไปแล้วก็ที่น้องๆเห็นใน Socialcam นะ ตอนนี้ คุณยายไปอยู่บ้านบางแคแล้วไม่ต้องห่วงนะคะ คนไหนที่มีอะไรอีกก็บอกได้ค่ะ เดี๋ยวพี่จะส่งน้องไม้ไปช่วยนะคะ
โอ้โห เป็นซูเปอร์ฮีโร่เหรอ
อืมซูเปอร์ฮีโร่
เดี๋ยวขอไปสร้างชุดเกราะก่อนมีใครมีงบสร้างไอรอนแมนให้ผมมั้ง
ไอรอนแมนเหรอคะ พี่ไอรอนแมนภาคนี้ยังไม่ได้ดูเลยเนี่ย ตัดผมทั้งวันยังไม่ได้ดูเลย
จริงเหรอ
สนุกไหมคะน้องไม้
เฉยๆครับผมว่าก็โอเค
วันนี้ยังคงคอนเซปต์ของน้องไม้คือรองเท้านะคะ เพื่อนๆใน Socialcam ค่ะ รองเท้าของน้องไม้คู่นี้พี่แจ็คเห็นมาประมาณเกือบเดือนแล้ว มันใส่ไม่สบายอ่ะ มาเดินก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอ่ะ
จริงเหรอผมว่ามันสบายดีอ่ะ
มันสบายใช่ไหม
อืม
แล้วที่จตุจักรมีไหม ที่บ้านเรามีขายไหมครับ
ไม่มี ไม่มีอันนี้ผมขโมยกองกองหนังมา
<laughs> เอาไหนบอกว่าไปซื้อที่ญี่ปุ่น
ฮะกองหนังนี่แหละ
กองหนังที่ญี่ปุ่นนะครับ
ใช่ผมขโมยเข้ามาเลยไม่ขอด้วย
ถ้าบ้าน
ผมขโมยจริงๆผมใส่มาเลยบอกพี่เอาไปแล้วนะ
ถ้าบ้านเรามีพี่ว่าอย่าไปซื้ออยู่เพราะว่าอย่าใส่ทำงานเหมือนกันนะก็แก๊กก็แก๊กเดินมันดูแรดดีอะค่ะ
จริงเหรอ
มันดูไม่เรียบร้อย ทำไมโลกทำไม